สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้นะคะในช่วงปิดเทอมนะ Papapha ก็มีอะไรมาแนะนำค่ะนั่นก็คือที่ล็อกเข็มขัดนั่นเองนะคะที่ล็อกเข็มขัดนั่นเองน้องๆเคยประสบปัญหาไหมก็คือว่ามันชอบเด้งออกมาแบบนี้ <laughs> Papapha ตอนเรียนนะรำคาญมากแล้วก็เคยคิดว่าน่าจะมีอะไรมารัดไว้อย่างเช่นยางใช่ไหม Papapha ก็จะไปใช้ยางมารัดธรรมดาเห็นไหมมันเด้งๆอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้นะคะเราจะมีนวัตกรรมใหม่เพิ่มความฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งกันค่ะถ้าอยากรู้วิธีทำแล้วตามไปดูกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาใช้จาก ยู วี เรซิน ของ Papapha อีกเหมือนเดิมเนาะอันนี้ต้องใช้เครื่องอบ ยู วี เท่านั้นนะคะน้ำเรซินอันนี้ถึงจะแห้งแต่ว่า ย่นเวลาในการทำได้เยอะมากๆปกติเรซินธรรมดาจะทิ้งไว้ สี่ถึงหก ชั่วโมงอันนี้จะทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนาทีก็จะแห้งหมดแล้วเนาะโอเคขั้นตอนแรกเราจะมาเตรียมกันก่อนวันนี้เราจะมาทำนี่เลยม้า ยูนิคอร์นนะคะอันนี้เราหาซื้อได้ตามสำเพ็งนะพวกเนี้ยต่างๆ Papapha ไปเดินสำเพ็งมาก็เห็นน่ารักดีนะคะเราต้องมีตัวยึดค่ะนั่นก็คือตัวนี้เลยเป็นกาวหนังไก่ไหมเขาเรียกแบบนั้นหรือเปล่า เราเอามาติดเลยค่ะ เห็นปะให้กาวเหนียวเหนียวมันหงายขึ้นน่ะแล้วตรงนี้ก็ไม่เหนียวก็แปะให้เขาอยู่แบบนี้เลยเห็นเปล่า แล้วก็วางตัวครอบจีของเราลงไปนะคะกดลงไปแน่นๆค่ะเพื่อไม่ให้เรซินเขาหกได้ถ้าเขาเหนียวติดแล้วมันจะไม่หกเนาะขั้นตอนสำคัญก็คือเราจะต้องมาผสมสีค่ะเพราะฉะนั้นสีผสมอาหารอย่างที่เราเคยทำกับเรซินเนี่ยใช้ไม่ได้ค่ะมันจะเป็นน้ำมันน้ำมันเดี๋ยวเอาให้ดู มันจะไม่แตกตัวค่ะมันจะเป็นน้ำมันเป็นก้อนๆแบบนี้นะคือจริงๆอะผสมหลายสีแล้วตรงเนี้ยแต่ว่ามันไม่เป็นเนี่ยค่ะเสียนะอันเนี้ยก็คือใช้ไม่ได้เราต้องใช้สีผสมเรซินโดยตรงค่ะเป็นขวดเล็กๆขวดละห้าสิบบาทแบบนี้นะมีทุกสีเลยก็เราก็สามารถเอาไปผสมได้อันนี้เป็นสีเหลืองใสใช่ไหมอยากได้สีเหลืองนมก็เอาสีขาวไปผสมอะไรอย่างเงี้ยเนาะแมาเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ กากเพชรลงไปด้วย เพิ่มความวิงมาวับแบบนี้ค่ะฟ้าอ่อนๆแล้วมีกากเพชรเห็นปะ แต่เวลาเราใส่เนี่ยเราต้องใส่ให้เขาบางๆนะห้ามใส่หนานะใส่หนาแล้วจะไม่สวย เราค่อยๆทำทีละขั้นตอนก็ได้ใส่ตัวเขาก่อนเลยเห็นไหมคะ พยายามทำให้เขาเป็นบางๆที่สุดนะคะชั้นแรกแล้วก็นำไปอบก่อนครั้งหนึ่ง ค่อยๆทำใจเย็นๆนะคะ ถึงเขาจะใช้เวลาไม่เยอะ แต่เวลาเราใช้สีเยอะเนี่ยค่ะ เราต้องใจเย็นๆกับเขามากๆเลยค่ะ ไม่งั้นมันจะไม่ออกมาตามที่เราต้องการ มันอาจจะเละก็ได้ แล้วด้านในมันอาจจะไม่แข็งค่ะ ด้านนอกแข็งแล้วใช่ไหม ด้านในยังไม่แข็ง แกะออกมามันก็จะเละค่ะ มันก็จะไม่เท่ากันทั้งสองด้าน ทาดา ในที่สุดก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมารอลุ้นกัน เพราะว่าพอพาแกะทีไรด้านในมันจะชอบไม่แห้งค่ะ น้ำไหลๆ อ่า อันนี้ยังพอแห้งอยู่นะ นี่ โอ้ ครั้งนี้แห้งค่ะ สำเร็จ เย้ ตรงนี้มีนิดนึง เราก็นำไปอบด้านนี้อีกทีนึงก็ได้เนาะ นี่ค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะประกอบร่างแล้วนะคะ นี่ค่ะ ป้าพาจะใช้เชือกสวยๆแบบนี้นะ ถุงอะถุงละห้าสิบบาทนะ อันนี้สามสีก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะ เอามาถักค่ะ เป็นเปีย ที่ไม่ได้ถักให้ดูเพราะว่าถักไม่เป็น เขาถักออกมาสวยมาก แต่ว่าป้าพาถักไม่เป็น ถักได้แค่นี้นะ ก็คือเป็นเปียธรรมดากับเอานี้มาม้วนๆเฉยๆเลยนะคะ ก็เป็นยูนิคอร์นซะงั้นนะคะพี่พา เราก็จะเอามาโค้งติดเห็นไหม ตรงนี้ค่ะเขาก็จะมีตัวนี้ขายด้วยนะ ตัวเนี้ย แต่ว่าเขาก็ขายยกแพ็คเลยนะ แบบราคาค่อนข้างที่จะแพง เพราะว่าเราต้องซื้อเยอะ แต่ว่าถ้าเราเอามาทำแจกเพื่อนเป็นของขวัญวันเกิดมันก็โอเคเนาะ ไอ้ตัวนี้นะคะ เป็นตัวเชื่อมทั้งหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ให้เรานำเข็มขัดมานะคะ ด้านที่เราจะใส่ อันนี้หัวเข็มขัดถูกปะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย เออน้องๆบางคนก็อาจจะทำเป็นแล้วนะ ที่ถูกต้องใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้แล้วนะ เห็นปะ น่ารักปะ พอนึกภาพออกยัง แล้วก็คาดเข็มขัดที่ไม่ได้คาดให้ดู เพราะว่านี้เป็นเข็มขัดน้องเกด เราอยากจะให้เห็นว่ามันเป็นเข็มขัดดำ คาดไม่ถึง <laughs> เป็นคนคาดไม่ถึง แล้วก็ ใส่เขาเข้าไป มันจะมีมาให้แล้วอันนึง แต่มันไม่เพียงพอ นึกออกปะเนี่ย ใส่เข้าไปก่อนอันหนึ่ง มันจะหลุดแล้วมันก็จะอ้าๆ แล้วมันก็ทำให้เดินลำบากมาก นี่คือทรงปกติ เราก็ลูดตัวนี้นะคะ ที่เราทำมาค่ะ มาติดไว้ตรงนี้ เห็นว่าสวยงามเก นี่ แล้วเวลาแบบใส่กระโปรงอย่างเงี้ย มันก็จะอยู่ด้านข้างเอวอ่ะ คือสวยมากแก ฉันแค่นึก จินตนาการตาม ทุกคนก็จะเห็นว่าเฮ้ย แกเอามายูนิคอร์นมาจากไหน ทำไมเชือกมันสวย ทำไมมันนู่นนี่นั่นเห็นปะ มันก็จะเลิกงอ แล้วก็ลองดูว่ามันจะแบบแน่นแค่ไหนเราอยากให้แน่นมากกว่านี้ก็ได้หรือว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้เชือกนี้ก็ได้นะ Papapha ต้องการให้เห็นความวุ้งวิงฟุ้งฟิ้งอะไรเงี้ยเราก็ใช้เป็นหนังยางมัดผมนี่แหละแล้วก็ใส่ตัวนี้แทนมันก็จะน่ารักเห็นไหมยางมัดผมก็มีหลากหลายสีสัน Papapha จะให้ดูอีกอันหนึ่งที่ Papapha ทำเห็นไหมยูนิคอร์นมีสองอันแบบนี้น่ารักมากเลยน้องๆชอบกันหรือเปล่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ให้ Papapha ด้วยนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะเออเราใส่สองอันคู่กันก็ได้นะมันก็จะดูหนาๆแล้วก็เยอะๆอ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
あらちゃちゃラリビラビリンラバリアンリンランデンランドワバリバタバリバリバリビリビリビリステンデンランドワバリンナンデンナンデアロワ。